เมื่อคิงเจ donate ให้ Refine 13 คอนเทนต์จึงบังเกิด
I send diamond for one click บวก13คุณส่งเพชรคิงเจเสกของปะเนี่ย เติมเพชรให้ด้วยนะ ดูดิ เข้าแล้วด้วย1แพ็ค2แพ็ค ใจใจหน่อยเออ พี่บอกขนาดนี้ชิลอยู่แล้วคลิกเดียวโห13โชว์อาจารย์ตั้มดูนี่13โชว์อาจารย์ตั้มหน่อยวะ โอ้โห โอ้โหพี่ คิงเจมเล่นกูแล้วไอ้สัส โอ้โห ดูบวก3สองข้าง เดี๋ยวตีอีกทีหนึ่ง เออ ไหนตีของขาวขึ้นบวก8แล้วกดโล่ต่อเลย เอ้ย จัดไปครับบอส บอสผมมาแล้ว ไม่ใส่ เนี่ยครับบวก8เราใส่เลยครับบอส <laughs> จานตั้มยังอยู่ไหมอ่ะ ไป
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมที่เติมปลอดภัยเติมไวเติมถูกผมแนะนำร้านนี้เลยครับ เจน้ำการค้า
DeFi 13 go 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 โอ้โหคิงเจยูต้อง donate ให้แล้วนะ แล้วไปตีบวก13อ่ะ I send diamond for one click บวก13คุณส่งเพชรคิงเจเสกของปะเนี่ย <laughs> เติมเพชรให้ด้วยนะ ดูดิ
Wow.
เข้าแล้วด้วย one click ใช่ไหม1แพ็ค2แพ็ค มีเปิดกล่องแป๊บคิงเจมีกล่องอยู่ go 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 ใจใจหน่อยเออ พี่บอกขนาดนี้ชิลอยู่แล้วคลิกเดียวโห13โชว์อาจารย์ตั้มดูนี่13โชว์อาจารย์ตั้มหน่อยวะ โอ้โห โอ้โหพี่ คิงเจมเล่นกูแล้วไอ้สัส คิงเจ โอ้คิงเจ คิงเจเล่นแล้วไง เอาแล้วไงคิงเจบานปลายแล้วเว้ยใครเข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ผมมีอะไรมาให้ดู ตอนนี้เพจมอนเตอร์มี pre-order ทำเสื้อนะครับ นี่ตอนนี้มีเสื้อเป็นเสื้อ e-sport อ่ะ ตอนนี้มีคอ V ตัวละ 350 รวมส่งนะครับ คอปกตัวละ 399 รวมส่ง ไซส์ 2XL ถึง 6XL นะครับ บวกเพิ่มตัวละ 50 บาทแล้วเว้ย ตีบวกคืนก่อนคิงเจ ดูคิงเจล่อซื้อผมดิ โดนไล่ออกแล้วคิงเจ โชคดีเจอกันซีวัยรุ่น โอ้โหเพื่อกูไม่ตีแล้ว นี่ช่วยผมด้วย โอ้ติดแดงแก เดี๋ยวดู stream คนใหม่ได้เลยนะ ยับ <laughs> แฮชแท็กยับได้ไหมคิงเจปั่นจัดปั่นจริงไม่น่าหลงเชื่อเลยแคปหลุดเยอะเลยโห3เลเวลอะเพชรก็ไม่มีเนี่ย โอ้โหไป8อีก ตียังไงก็หล่นจริง ตียังไงก็หล่นตอนนี้ ดูดิ งอแงนะไอเล่งอแงนะตอนนี้ตีโบก็ไม่ขึ้น มันตีไม่ขึ้นอ่ะชิคยังไงก็ไม่ขึ้นแฮะ เจมส์ลีดูอยู่ปะเนี่ยเหมือนติดบั๊กเลยเนาะ ขึ้นแล้วเว้ย 1 2 3 4 5ไป คือพี่ชายเป็นไงล่ะครั้ง5วิ <laughs> อันเบอร์เนล2แล้วโอเคไป อันนี้ไม่มีของให้ล่อแล้วครับเพชรไม่มีด้วย <laughs> จริงเจมาในช่วงเพชรไม่มี เอ้ยอันเบอร์เนล2มาว่ะพี่นี่ต้องเบิ้ลใช่ปะไม่มีอะไรจะเสียแล้วเบิ้ลเบิ้ลใช่ไหมต้องเบิ้ลนะ
Wow.
เบิ้ล7เหมือนเดิมว่ะพี่ชาย ไม่มีเพชรแล้วเพชรเหลือเท่าไหร่ 80,000 เหรอได้อยู่ เฮ้ยคิงเจไปเติมเพชรน่ะคิงเจเอาแล้วไง I give again สู้สู้มีจะสู้สู้นะคิงเจอีกแพ็คหนึ่งเหรอเฮ้ยเติมแพ็คหนึ่งมันได้120,000เลยเหรอ ฉันขายเพชรแป๊บหนึ่งคิงเจ จาก100,000เพชรนะครับคุณดูไปกับ12ได้ไหมคอนเทนต์อีกแล้ว เฮ้ยเนี่ย MATK ขึ้นแต่ว่ามันหล่นอ่ะ1แดง2โอ้ แดง มันไม่พอแล้วพี่ชายตีไปเลยกันนะ โอ้ my god 1คลิก 2คลิก โอ้หล่นอีกแล้ว แดงหมด ออฟซากุระหมด อ่านเข้าแล้วไงผมตีบวกไปคุยกับบอสก่อนนะครับคุณดู ตีบวก <laughs> คุยกับบอสก่อนนะครับคนดูเจอกันด้วย อุ๊ยค้าง เอ้ยค้างแต่ขึ้นว่ะ เออ เออ แดงแยะ ไม่รู้ชอบดูอะไรกันเนี่ย เนี่ยเหลืออีก2ทีถ้า12ได้นี่ก็สุดยอดแล้วนะโอ้โห เจ แบบกินน้ำเย็นๆให้ชื่นใจฮะ โอ้คิงเจ donate ให้อีกแล้ว5แพ็คแล้วป่ะเนี่ย Thank you for donate คิงเจ เอาอีกแล้วคิงเจ คิงเจทำให้หวาดเสียวจริงๆนะเฮ้ย โอ้โหแตกว่ะ บอสผมอยู่นะพี่ชายคิงเจ แบบตีสุดอะ ตีสุดอะ จานตั้มมาดูแบบนี้ก็ต้องยังไงอาจารย์เติมเพชรต่อดีเจ๊น้ำจัดให้ ไม่อยากเห็นผม stream มาแล้วเหรอครับพี่ๆโอ้จะไล่ผมอย่างเดียวเลยดูเถอะ อุ้ย เมื่อกี้ตีบอสอยู่เพชรเด้งนะเมื่อกี้เอ้ยกำลังถามหาเจ๊น้ำเลยเพชรเข้าเฉยเลยเอาแล้วไงจานตั้มไม่มีใครไหวกับผมอยู่แล้วเอาแล้วไงจานอุ้ยดูดิเจ๊น้ำก็เติมไวเกินโอ้เพชรเจ๊น้ำมาของจริงอยู่ละเติมดีเติมไวต้องเจ๊น้ำการค้านะครับของจริงอยู่แล้วเพชรเจ๊น้ำอ่ะผมบอกเลยโอ้ตีไม่ยุบเลยว่ะ ไม่มีใครตีอ่ะผมไม่ตีแล้วผมไปตีบวกดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเพชรเข้าก่อนดีกว่า <laughs> เออใช่คนสร้างงานหายไปแล้วอุ้ย drop ด้วยเป็นไง พี่จ้อน เป็นไงพี่ชายจ้อนผมเอาให้พี่ละ ระบุญผมมาแล้วไง drop ของมังกรให้พี่จ้อนด้วย เปิดมาดีอย่างนี้ต้องตามด้วยตีบวกใช่ไหมพี่จ้อนฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับประดับไม่ติดก็ยัดโล่ใช่ไหมโอเค ถ้าโล่ล่วงก็นั่นแหละ โชคดี อยากเห็นแต่ไม่ได้เห็นแล้วนี่ดี <laughs> เอออันไม่ได้เห็นผมแล้วครับ โอ้โห โอ้มันกดไม่โดน เออ นั่นครับเจ๊น้ำมือซ้ายผม <laughs> มือซ้ายผมร่วงไป8ละ มือขวาน่าจะเฮงกว่านะ โอ้โห โอ้โห ดูดิมันตีไม่ขึ้นเลยอ่ะ ใช่ครับเนี่ยรอตีชิ้นนี้คืนไปก่อนค่อยใส่โล่ ทีนึง โอ้โห ยาวเลย CM ดีครับจานผมเริ่มเมื่อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เรื่องมาจากอะไรคิงเจใช่ไหม คิงเจ donate ให้ ร้อย
โอ้โหเหลือบวก4ด้วย <laughs> เปลี่ยนวงเปลี่ยนวง เราดูเม้นพี่ใหญ่ต้องใส่กันรถเหรอ ติดโล่ก่อน อือหือแล้วมันไป3แล้วไง โอ้โหดูบวก3สองข้างเวรกรรม เข้าลูปของจริง ดูดิ บอสไม่อยู่ ขอได้ยินเสียงบอสอะผมชื่นใจเลย เออบวก6ว่ะ7แล้ว8แล้วเฮ้ยมันรอบนี้มันขึ้นง่ายจังวะ เฮ้ย MATK ขึ้นแต่ร่วง สูตรใครสูตรมัน สูตรใครสูตรมันนะอันนี้สูตรใครสูตรมันนะ โอ้ย ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ไป1 2โอ้ติดหมดเลย3ต้องมา3นี่ไง3มาแล้ว4ต้องมา4มาแล้วไง แล้ว10แล้วไง เนี่ย MATK ขึ้นแต่ร่วงสวย1ละ2ละ3อุ้ย3ขึ้น1 2 3 4โหจังหวะนี้ต้องโล่แล้วปะ อย่าออก ถ้าไม่รอดจะบวก3ต้องรอแล้วว่ามาว่ะ เอาว่ะคนดูแจกสูตรแล้วเว้ย คนดูแจกสูตรแล้วเว้ย ยังไง ยังไง ยัง10อยู่ ได้เดี๋ยวผมไปลง Outer World รอนะครับคุณดู เดี๋ยวตีอีกทีหนึ่ง เออ มาแล้วเว้ย คนดู มาว่า รอก่อนรอก่อน นี่แดงไปหนึ่ง สองขึ้น สามโอ้โห ติดแดงอย่างนี้แหละ สู้สู้ <laughs> สู้สู้ my friend โอเค คิงเจ เพิ่งมาไงเพิ่งมาตอนบวก11ไง ตอนบวก3คิงเจหายไปอยู่ไหน พี่ชาย <laughs> พี่ชายคิงเจหายไปอยู่ไหน ตอนผมบวก3อ่ะ เอา ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมไป Outer World ก่อนนะครับคุณดู
A few minutes later.
แต่รอบที่แล้วผมใส่แบบนี้ปลด awake เลยนะ ตีเลยตีเลยใช่ไหมจัดไปครับพี่ เอ้ย นี่ไงปลด awake แบบเห็นชัดๆรอบที่แล้วก็แบบนี้แหละปลด awake ให้เห็นชัดๆเลยสุดใครสุดมันสุดเตี๋ยว รอบนี้แหละ ไป โอ้โห MATK ขึ้น มี Outer World อีกรอบนะครับ ไปลงอีกรอบหนึ่งแล้วมาตีต่อ <laughs> หนึ่งติดแดงเลย สองอุ้ยขึ้นว่ะ หนึ่ง สอง เหลือห้า สามขึ้น ปิดงานไป ผมว่ารอบนี้แหละพี่ จากใจเลย 12สวยๆ ไป โอ้โห กันแตกหาย หนึ่ง สอง ขึ้น หนึ่ง สอง สาม นี่แหละ รอบนี้แหละ สาม ต้องซื้อดิ มันขาดช่วงดิ 11แล้วรอบนี้แหละ มันเปลืองกันแตกดีกันล่วงรอบนี้แหละ เชื่อใจในผม นะ โม ไป โอ้ยเหนียวจัด ไหนตีของขาวขึ้นบวก8แล้วกดโล่ต่อเลย เอ้ยจัดไปครับบอส บอสผมมาแล้ว บอสมาแล้ว บอสมาเอง บอสมาเอง สวัสดีครับบอส ตีจาก7ขึ้น8ใช่ไหมครับพี่ ได้เวลาเฉิดให้บอสดูแล้ว <laughs> ไม่ใส่ นี่ครับบวก8แล้วใส่เลยครับบอส <laughs> จานตั้มยังอยู่ไหมอ่ะ ไป เอ้ยมาดีสัตว์บวก13อ่ะ เยสตึงจัดตึงจัด เป็นไงจานตั้ม แล้วบอสผมมาเองไงแล้วบอสผมมาเองอ่ะบอสผมตึงไหม บอสมาให้ลายแทงทีบวก13อ่ะ ตีขาวขึ้น ตก7แล้วขึ้นขาวอีกชิ้น9ตามด้วยประดับโอเคครับบอสผมมาเอง ตีขาวตก7แล้วขึ้น9อีกชิ้นใส่เลยโอเค เอ้ยมันขึ้น9ก่อน เอ้ย ลง7แล้วเข้าสูตรนี้ โอ้ยกี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> อ๋อเมื่อกี้สลับกันใช่ไหมคนละสูตร <laughs> เมื่อกี้คนละสูตร สวนสูตรบอส เนี่ยมันขึ้น9ก่อนอีกแล้วอ่ะ งั้นบอสอย่าสวนสูตรบอส <laughs> สวนสูตรบอสซะแล้ว ลง7ก่อนลงไป ลงไป เอ้ยลง7แล้ว เฮ้ย ขึ้น9แล้วตามสูตร one two three let's go ไป โอ้โห ไป ตีต่อ โอ้โห ขึ้น9ก่อน เปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนรองเท้า เหนียวจัดเลยชิ้นเนี้ย กดไลค์ด้วยนะครับ ใช่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ใครเข้ามาใหม่ เฮ้ย ไปลง7ลง7แล้ว โอ้โห แดง มีชิ้นหนึ่ง มีชิ้นหนึ่ง ใช่ เฮ้ย 9แล้ว ต้องรอนิดนึง รอให้มันพักช่วงแล้วก็ไป เอาดีนะ เอ้ยเชี่ยมาแล้วสัตว์ เย็ดแล้วสูตรบอสผมมาจัดกันแตกไม่ต้อง สูตรบอสผมตึงจัดแคป12แล้วเว้ย KVM ดีกว่า